สวัสดีครับมุมสังเวียนนะครับวันนี้มุมสังเวียนก็กลับมาพบกับแฟนมวยอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งวันนี้มุมสังเวียนก็ได้นำข้อมูลมวยดีๆมาฝากกับแฟนมวยเช่นเคยและวันนี้ก็เป็นมวยดีวิถีไทยนะครับขึ้นชกกันในวันอาทิตย์ที่สิบสี่เมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเวลา สิบสองนาฬิกาสิบห้านาทีโดยประมาณนะครับมุมสังเวียนก็เลยถือโอกาสนี้นะครับนำข้อมูลวิเคราะห์ล่วงหน้ามวยดีวิถีไทยนะครับมาฝากกับแฟนมวยทุกท่านเพื่อเก็บไว้พิจารณาสำหรับการลงทุนกันนะครับ ต้องเรียนแจ้งก่อนนะครับเป็นเพียงแค่ข้อมูลเบื้องต้นเท่านั้นเองนะครับผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับแล้วถ้าไม่ถูกใจเซียนมวยท่านใดนะครับก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยเช่นกันนะครับเพราะว่าเป็นเพียงแค่ข้อมูลเบื้องต้นเท่านั้นเองนะครับอย่างไรก็ตามนะครับเราจะกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อเช็คเนื้อตัวเช็คกระแสบวกเช็คน้ำหนักของนักมวยอีกครั้งหนึ่งนะครับในวันที่นักมวยขึ้นชกจริงกับเกาะติดตาชั่งบวกกระแสเรตนะครับสำหรับวันนี้ก็เป็นเพียงแค่ข้อมูลเบื้องต้นไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูก่อนนะครับว่ามวยดีวิถีไทยนะครับในสัปดาห์นี้มีใครขึ้นชกกันบ้างศึกมวยดีวิถีไทยนะครับประจำวันอาทิตย์ที่สิบสี่เมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับคู่ที่หนึ่งนะครับฝ่ายแดงคือ วี ไอ พี สิทธิ์จ่าต้นนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับนกแก้วลูกสวนออโต้อาร์วันนะครับพิกัดหนึ่งร้อยสิบเอ็ดปอนด์นะครับคู่ที่สองนะครับฝ่ายแดงก็คือเพชรพยัคฆ์เสือก้าวมวยไทยนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับภูดาวลูกสวนออโต้อาร์วันนะครับพิกัดหนึ่งร้อยปอนด์นะครับคู่ที่สามนะครับเป็นรองคู่เอกฝ่ายแดงก็คืออสูรน้อยสิทธิ์จ่าสิงห์ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับหลานยาแก้วต่อศิลาพลนะครับพิกัดก็คือหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดปอนด์นะครับส่วนคู่ที่สี่นะครับเป็นคู่เอกนำรายการนะครับฝ่ายแดงก็คือไก่ป่าพอวิเศษยิมนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับน้องบิวจิตเมืองนนท์พิกัดหนึ่งร้อยสามสิบสองปอนด์นะครับคู่มวยก็ตามรายการดังนี้นะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอฝากกับแฟนๆเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับแฟนๆท่านใดที่รับชมและชอบนะครับก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดถูกใจกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจที่ดีให้แก่กันด้วยนะครับเราจะมาเริ่มการวิเคราะห์กันเลยนะครับโดยที่มวยดีวิถีไทยนะครับขึ้นชกกันในวันอาทิตย์ที่สิบสี่เมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับเวลา สิบสองนาฬิกาสิบห้านาทีโดยประมาณนะครับณเวทีจิตเมืองนนท์นะครับหยกขาวบ็อกซิ่งสเตเดียมแล้วก็ทำการถ่ายทอดสดนะครับผ่านช่อง พี พี ที วี เอช ดี ช่องสามสิบหกมาให้แฟนมวยดูกันทางบ้านด้วยนะครับมาเริ่มที่คู่ที่หนึ่งนะครับคู่เปิดหัวของมวยดีวิถีไทยในสัปดาห์นี้นะครับทางด้านฝ่ายแดงก็คือ วี ไอ พี สิทธิ์จ่าต้นนะครับหรือว่าสิทธิ์เสยแยมนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับนกแก้วลูกสวนออโต้อาวันนะครับหรือว่านกแก้วลูกสวนหรือว่าเสือบาสอาร์ตแสนตุ้งนะครับพิกัดคือหนึ่งร้อยสิบเอ็ดปอนด์นะครับทางด้านฝ่ายแดงนะครับ วี ไอ พี นะครับนักชกวัย ยี่สิบ ปีนะครับสูงหนึ่งร้อยหกสิบสองเซนติเมตรนะครับจากจังหวัดศรีสะเกษนะครับเป็นมวยขวาบู๊เปิดเกมนะครับสัดแข้งต่อยหมัดแรงนะครับเข่าในล็อกรัดตีแน่นแข็งแกร่งบู๊ดุดันหัวจิตหัวใจเกินร้อยก็แลกก้าส่วนนะครับปัจจุบันก็เป็นทหารรับใช้ชาติอยู่นะครับก็ไปเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยมิตรสักวันนะครับที่จังหวัดชลบุรีนะครับมีหมวดนินาลงชินนะครับเป็นคนดูแลเรื่องการฟิตซ้อมนะครับสามฟอร์มหลังสุดนะครับก็มีชนะน็อกยกที่สามนะครับยกเพชรสิทธิ์ผู้ใหญ่คำล่าที่เวทีจิตเมืองนนท์นะครับหลังจากนั้นก็ชนะน็อกยกที่สี่นะครับเพชรทองเก้าบ้านไร่มนทาที่เวทีจิตเมืองนนท์นะครับ ล่าสุดนะครับโชว์ฟอร์มสวยต่อเนื่องนะครับชนะน็อกยกที่ห้ายกเพชรสิทธิ์ผู้ใหญ่คำล่าที่เวทีจิตเมืองนนท์นะครับสามฟอร์มหลังสุดนี้ชนะรวดทั้งสามไฟเลยนะครับและที่สำคัญเป็นการชนะน็อกทั้งสิ้นเลยนะครับสี่ไฟหลังสุดนี้ยังไม่แพ้ใครฟอร์มสดมากๆเลยนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับนกแก้วนะครับเป็นนักชกจากสปป.ลาวนะครับวัย ยี่สิบเอ็ด ปีนะครับสูงหนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนติเมตรนะครับเป็นมวยขวาบู๊เปิดเกมนะครับเตะขาเจาะยางต่อยหมัดฟันศอกรุนแรงนะครับวงในปั้มตีเหนียวแน่นแข็งแกร่งนะครับปัจจุบันก็ทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยลูกสวนนะครับมีบังหมัดลูกสวนนะครับมูฮัมหมัดหวังเกษมนะครับและก็มีทางด้านฝ่ายอีฟลูกสวนนะครับปฏิภาณหวังเกษมนะครับเป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะคอยดูแลนะครับทางด้านฝ่ายน้ำเงินนกแก้วนะครับก็มาเข้าเวรแทนทางด้านเมาคลีเล็กออูดอุดรนะครับเดิมทีจะเป็นทางด้านเมาคีเล็กออูดอุดรนะครับล่าสุดนี้ปรับเปลี่ยนเป็นนกแก้วลูกสวนออโต้อาวันมาเสียบแทนทางด้านเมาคลีเล็กนะครับน่าจะรู้ตัวประมาณวันพุธนะครับแต่ก็ซ้อมรอรายการอยู่ตลอดนะครับแต่ก็ถือว่าการเตรียมตัวอาจจะดูเป็นรองทางด้านฝ่ายแดงนิดๆนะครับ สามฟอร์มหลังสุดนะครับของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับก็มีชนะนอกยกที่หนึ่งนะครับเขี้ยวพยัคฆ์จ่าหมายมวยไทยนะครับที่ศึกจิตเมืองนนท์ท็อปนิวนะครับหลังจากนั้นนะครับแพ้คะแนนคมเพชรสิทธิ์จ่าติ๊กอุบลนะครับที่ราชดำเนินล่าสุดนะครับแพ้คะแนนก้องมีชัยวอวันนิมิตนะครับที่ศึกจิตเมืองนนท์ท็อปนิวนะครับสามฟอร์มหลังสุดก็ชนะหนึ่งไฟแล้วก็สะดุดแพ้ไปสองไฟนะครับเทียบกันที่สามฟอร์มสุดท้ายนะครับส่วนทางกันครับทางด้านฝ่ายแดงนะครับชนะรวดทั้งสามไฟและก็เป็นการน็อกเอาท์ทั้งสิ้นนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับชนะเพียงแค่หนึ่งไฟสะดุดแพ้ไปถึงสองไฟเลยนะครับ สรีระส่วนสูงนะครับทางด้านฝ่ายแดงสูงหนึ่งร้อยหกสิบสองฝ่ายน้ำเงินสูงหนึ่งร้อยหกสิบห้าก็ถือว่าฝ่ายน้ำเงินจะดูลอยๆเหลื่อมๆนิดๆนะครับชกมวยมานะครับทางด้านฝ่ายแดงชกสามสิบฝ่ายน้ำเงินชกยี่สิบไฟนะครับฝ่ายแดงชกมาเยอะกว่านะครับน้ำหนักปล่อยๆนะครับทางด้านฝ่ายแดงประมาณห้าสิบส่วนฝ่ายน้ำเงินห้าสิบสองถึงห้าสิบสามครับฝ่ายน้ำเงินก็จะดูน้ำหนักปล่อยๆดูหนักกว่านะครับแต่วันนี้ผมชอบไปที่การเตรียมตัวของทางด้านฝ่ายแดงนะครับดูว่าการเตรียมตัวดูดีกว่านะครับเพราะว่าเป็นนักมวยตัวยืนอยู่ในรายการนะครับชกมวยมาเยอะกว่าด้วยถึงแม้ว่าน้ำหนักปล่อยๆจะเบากว่านิดหน่อยก็จริงนะครับแต่ว่าเรื่องหัวจิตหัวใจดูดวงโตกว่านะครับบูกะแลกกาส่วนนะครับเดินเปิดเกมนะครับชวนทะเลาะเชิงไม่สนชนลูกเดียวนะครับกาแลกกาส่วนหัวจิตใจเกินร้อยผมดูว่าหัวใจดวงโตกว่านะครับการเตรียมตัวดูดีกว่าวันนี้น่าจะเอาชนะคะแนนทางด้านนกแก้วลูกสวนออโต้อาวัตครับไปได้แบบสนุกเลยนะครับคู่ที่หนึ่งนะครับคู่เปิดหัวของมวยวิถีไทยในสัปดาห์นี้นะครับชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับ วี ไอ พี สิทธิ์จ่าต้นครับ มาถึงคู่ที่สองนะครับเป็นการป้องกันแชมป์พินเวทร้อยปอนด์เวทีจิตเมืองนนท์ด้วยนะครับมาดูที่ฝ่ายแดงนะครับเจ้าของแชมป์ก็คือเพชรพยัคฆ์เสือก้าวมวยไทยนะครับหรือว่าเบสเสือก้าวมวยไทยนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับผู้ท้าชิงก็จะเป็นทางด้านภูดาวลูกสวนออโต้อาวันนะครับหรือว่าเพชรภูดาวยุทธมวยไทยแฟนพันธ์แท้นะครับจะชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยปอนด์นะครับ ทางด้านฝ่ายแดงนะครับเพชรพยัคฆ์เป็นนักชกวัยสิบเจ็ดปีนะครับสูงหนึ่งร้อยหกสิบเซนติเมตรนะครับเป็นลูกครึ่งไทยเกาหลีใต้นะครับคุณพ่อเป็นเกาหลีใต้คุณแม่เป็นไทยนะครับเป็นมวยขวานะครับบู๊เปิดเกมนะครับแข้งขวาแรงนะครับปั้มตีแข็งแกร่งบู๊ดุดันฟอร์มสดนะครับเก้าไฟหลังสุดอย่างไม่แพ้ใครเลยนะครับ ก็ทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยเสือเก้ามวยไทยนะครับมีทางด้านคุณณัฐนิกนะครับพร้อมเพียงเป็นคนดูแลนะครับสามฟอร์มหลังสุดนะครับก็มีชนะน็อกยกที่สี่โรเบิร์ตจอเมืองศรีนะครับในศึกเก้ามวยดีวิถีไทยหลังจากนั้นก็ชนะคะแนนเหนือพยัคฆ์พุทธประชาชื่นนะครับที่เวทีจิตเมืองนนท์นะครับวันนั้นเหนือพยัคฆ์มาแทนทางด้านปอเช่นะครับล่าสุดนะครับเป็นการชิงแชมป์พินเวทร้อยปอนด์เวทีจิตเมืองนนท์นะครับเอาชนะคะแนนปอเช่ออุดอุดรที่ศึกจิตเมืองนนท์ท็อปนิวนะครับแล้วก็คว้าแชมป์พินเวทร้อยปอนด์เวทีจิตเมืองนนท์มาครองได้สำเร็จสามฟอร์มหลังสุดนี้สดเลยนะครับชนะรวดทั้งสามไฟเลยนะครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับผู้ท้าชิงนะครับเป็นนักชกวัยสิบหกปีนะครับสูงหนึ่งร้อยห้าสิบแปดเซนติเมตรนะครับจากจังหวัดจันทบุรีนะครับเป็นมวยขวาประเภทจังหวะฝีมือครบเครื่องนะครับเตะขวาต่อยขวารุนแรงนะครับดักเตะดักแทงนะครับอาวุธเร็วหลักเหลี่ยมเชิงดีนะครับหมัดศอกคมนะครับก็ทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยลูกสวนนะครับมีบังหมัดมูฮัมหมัดวงเกษมฟาอีปฏิพานหวังเกษมนะครับเป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะคอยดูแลนะครับฟอร์มหลังสุดของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับก็มีชนะนอกยกที่สามนะครับปราบไพรีชห้าพยัคฆ์นะครับในศึกเก้ามวยดีวิถีไทยหลังจากนั้นนะครับชนะนอกยกที่สี่แสนรักพุ่มกับเลียบล็อกสามนะครับที่เวทีจิตเมืองนนท์นะครับล่าสุดนะครับชนะคะแนนทางด้านแบ็กกันไกศิลภพบ็อกซิ่งยิมนะครับที่ศึกจิตเมืองนนท์ท็อปนิวสามฟอร์มหลังสุดนี้ก็ไม่แตกต่างกันเลยนะครับชนะรวดมาทั้งสามไฟเช่นเดียวกันนะครับเก้าไฟหลังสุดของทางด้านฝ่ายแดงชนะรวดนะครับส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินเสมอหนึ่งแล้วก็ชนะไปถึงเจ็ดเลยนะครับก็ถือว่าเป็นนักมวยฟอร์มสดไม่แพ้กันเลยนะครับเรียกว่าพบกันถูกที่ถูกเวลาจริงๆนะครับเพราะว่าฟอร์มสดมาด้วยกันทั้งคู่นะครับส่วนสูงนะครับฝ่ายแดงสูงหนึ่งร้อยหกสิบฝ่ายน้ำเงินสูงหนึ่งร้อยห้าสิบแปดนะครับฝ่ายแดงก็ดูจะเหลื่อมๆนิดๆนะครับชกมวยมาทางด้านฝ่ายแดงชกห้าสิบส่วนฝ่ายน้ำเงินชกสามสิบนะครับฝ่ายแดงชกมาเยอะกว่านะครับแต่ว่าน้ำหนักปล่อยๆนะครับทางด้านฝ่ายแดงประมาณสี่สิบเจ็ดกิโลกรัมส่วนฝ่ายน้ำเงินสี่สิบห้ากิโลกรัมน้ำหนักปล่อยๆของทางด้านฝ่ายแดงก็จะดูหนักกว่านะครับชกมวยก็ดูชกมาเยอะกว่าด้วยนะครับวันนี้ก็ชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับเพชรพยัคฆ์เสือก้าวมวยไทยนะครับดูว่าสรีระส่วนสูงใกล้เคียงกันนะครับแต่ว่าชกมวยมาเยอะกว่าน้ำหนักปล่อยๆก็ดูหนักกว่าด้วยนะครับฟอร์มใกล้เคียงกันนะครับวันนี้ชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับเพชรพยัคฆ์เสือก้าวมวยไทยน่าจะเอาชนะคะแนนทางด้านภูดาวลูกสวนออโต้อาวันนะครับไปได้แบบสนุกนะครับแล้วก็ป้องกันแชมป์พินเวทร้อยปอนด์เวทีจิตเมืองของตัวเองได้สำเร็จนะครับคู่ที่สองนะครับของมวยดีวิถีไทยในสัปดาห์นี้นะครับชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับเพชรพยัคฆ์เสือก้าวมวยไทยครับ มาถึงคู่ที่สามนะครับซึ่งเป็นรองคู่เอกนะครับทางด้านฝ่ายแดงก็คืออสูรน้อยสิทธิ์จ่าสิงห์นะครับส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับหลานยาแก้วต่อศิลาพลนะครับหรือว่าพักยกเจ็ดเจ็ดนะครับหรือว่าเกียรติโยธินนะครับพิกัดก็คือหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดปอนด์นะครับทางด้านฝ่ายแดงอสูรน้อยนะครับเป็นนักชกวัย ยี่สิบสาม ปีนะครับสูง หนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนติเมตรนะครับจากจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับเป็นมวยซ้ายนะครับบู๊เปิดเกมเตะขาเจาะยางต่อยหมัดฟันศอกรุนแรงนะครับวงในปั้มตีเหนียวแน่นแข็งแกร่งนะครับเป็นทหารอยู่นะครับก็ไปปัจจุบันฟิตซ้อมอยู่ที่กองทัพภาคที่สามนะครับที่จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับมีลุงเพชรเพชรเจริญนะครับกิ่งไผ่กอศักดิ์ลำพูนสตาฟเทรนเนอร์ดูแลนะครับมีร้อยตำรวจโท สิงหาปัญญาเมานะครับเป็นผู้จัดการแล้วก็ให้การสนับสนุนนะครับสามฟอร์มหลังสุดของธนาฝ่ายแดงนะครับมีแพ้น็อกยกที่สี่นะครับบาซิลบูสุราชที่เวทีจิตเมืองนนท์หลังจากนั้นก็แพ้คะแนนตะวันฉายวีเคเขาใหญ่ที่เวทีจิตเมืองนนท์นะครับล่าสุดนี้แจ้งเกิดสำเร็จนะครับชนะน็อกยกที่สามนะครับโชคชัยชาญแจ็คกี้ยิมนะครับที่เวทีจิตเมืองนนท์สามฟอร์มหลังสุดแพ้สองแล้วก็ชนะหนึ่งไฟนะครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับหลานยาแก้วเป็นนักชกวัย ยี่สิบสาม ปีนะครับสูง หนึ่งร้อยหกสิบ เซนติเมตรนะครับจากจังหวัดบึงกาฬนะครับเป็นมวยขวานะครับจังหวะฝีมือครบเครื่องนะครับสาดแข้งต่อยหมัดแรงนะครับขวางหน้าปั้มตีรุนแรงหลักเหลี่ยมดีเก๋ากระดูกดีนะครับทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยแจ็คกี้ยิมนะครับที่จังหวัดสกลนครนะครับมีอาจารย์แจ็คกี้เล็กแจ็คกี้ยิมนะครับคอยดูแลเรื่องการฟิตซ้อมนะครับสามฟอร์มหลังสุดของทางด้านฝ่ายน้ำเงินหลานยาแก้วนะครับมีชนะน็อกยกที่สามพญาครุฑสออิสระโชตินะครับที่เวทีจิตเมืองนนท์นะครับหลังจากนั้นนะครับพลิกแพ้น็อกยกที่สามนะครับสินชัยพุ่มพันธ์ม่วงนะครับที่เวทีจิตเมืองนนท์นะครับล่าสุดนะครับชนะน็อกยกที่สามยอดวิชา เจ ซี ซาวน่าที่เวทีจิตเมืองนนท์นะครับสามฟอร์มหลังสุดชนะสองแล้วก็สะดุดแพ้หนึ่งไฟนะครับเทียบกันที่สามฟอร์มหลังสุดนะครับทางด้านฝ่ายน้ำเงินจะดูดีกว่านิดๆนะครับส่วนสูงนะครับฝ่ายแดงสูงหนึ่งร้อยหกสิบห้าฝ่ายน้ำเงินสูงหนึ่งร้อยหกสิบนะครับฝ่ายแดงจะสูงกว่าสูงกว่าร้อยกว่านิดๆนะครับชกมวยมาทั้งสิ้นนะครับฝ่ายแดงชกชกมาประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ ไฟนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินชกมาเป็นร้อยเลยนะครับฝ่ายน้ำเงินชกมาเยอะกว่านะครับน้ำหนักปล่อยๆทางด้านฝ่ายแดงก็ประมาณ หกสิบถึงหกสิบเอ็ด นะครับส่วนฝ่ายน้ำเงิน ห้าสิบเจ็ดถึงห้าสิบแปด นะครับน้ำหนักปล่อยๆทางด้านฝ่ายแดงจะดูหนักกว่านะครับเรียกได้ว่าวันนี้ทางด้านฝ่ายแดงดูได้สูงได้ร้อยกว่าน้ำหนักปล่อยๆก็จะเยอะกว่าด้วยนะครับแต่ว่าสถิติการชกมวยทางด้านฝ่ายน้ำเงินชกมาเยอะกว่านะครับผมดูว่ากระดูกการชกมวยของทางด้านฝ่ายน้ำเงินดูชกมาเยอะกว่านะครับหลักเหลี่ยมฝีไม้ลายมือมวยของทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็ดูดีกว่าด้วยนะครับบทเบียดไปแล้ววันนี้ก็ชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับหลานยาแก้วต่อศิลาพลนะครับชกมวยมาเยอะกว่านะครับหลักเหลี่ยมฝีมือมวยก็ไม่เป็นรองด้วยนะครับอาจจะเป็นรองสรีระส่วนสูงและน้ำหนักปล่อยๆเท่านั้นเองนะครับที่เหลือทางด้านฝ่ายน้ำเงินดูไม่เป็นรองนะครับวันนี้ชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับหลานยาแก้วต่อศิลาพลน่าจะเอาชนะคะแนนทางด้านอสูรน้อยนะครับสิทธิ์จ่าสิงห์ไปได้แบบสนุกเลยนะครับคู่ที่สามนะครับรองคู่เอกของมวยดีวิถีไทยในสัปดาห์นี้ชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับหลานยาแก้วต่อศิลาพลครับ มาถึงคู่ที่สี่นะครับซึ่งเป็นคู่เอกนำรายการนะครับทางด้านฝ่ายแดงคือไก่ป่าพอวิเศษยิมนะครับหรือว่าสิบสามเหรียญรีสอร์ทนะครับหรือว่าเพชรยินดีอะคาเดมี่นะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับน้องบิวจิตเมืองนนท์นะครับหรือว่าสิทธิ์ป่าโอนะครับพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบสองปอนด์นะครับทางด้านฝ่ายแดงนะครับไก่ป่าก็เป็นนักชกวัยยี่สิบสามปีสูงหนึ่งร้อยหกสิบเก้าเซนติเมตรนะครับจากจังหวัดขอนแก่นนะครับเป็นมวยขวาเข่าเปิดเกมนะครับเตะต่อยแรงนะครับล็อกในเหนียวแน่นนะครับไล่แขนนะครับกดตีเด้งตีแรงนะครับบู๊ดุดันเลยนะครับทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยเพชรยินดีอะคาเดมี่นะครับมีทางด้านเสี่ยบดณัฐเดชวชิระรัตนวงศ์นะครับเป็นผู้จัดการนะครับสามฟอร์มหลังสุดก็มีแพ้น็อกยกที่สามเพชรมรกตสิทธินายกทวีปตะพงศ์นะครับที่เวทีราชดำเนินนะครับวันนั้นไก่ป่าเกิดอุบัติเหตุนะครับข้อเท้าพลิกก็พ่ายน็อกไปในยกที่สามนะครับหลังจากนั้นนะครับชนะคะแนนซันโวทีเด็ดเก้าเก้าที่เวทีรังสิตนะครับล่าสุดนี้ก็แพ้น็อกยกที่สามปฏิหารพอหลักบุญที่เวทีราชดำเนินนะครับสามฟอร์มหลังสุดของทางด้านฝ่ายแดงนะครับแพ้สองแล้วก็ชนะหนึ่งไฟครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับน้องบิวเป็นนักชกวัย สิบแปด ปีนะครับสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เซนติเมตรนะครับจากจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับเป็นมวยขวาครบเครื่องสูงยาวดักเสียบดักแทงนะครับขวางหน้าฟันศอกยัดไส้แรงนะครับหลักเหลี่ยมดีหน้าเสือบรรยากาศก็ดูดีกว่าด้วยนะครับเพราะว่าเป็นมวยอยู่ในสายทีมงานคนจัดนะครับปัจจุบันก็ทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยจิตเมืองนนท์นะครับจังหวัดนนทบุรีมีคุณสมจิตเป็นแก้วนะครับแล้วก็ทอซอเอสุนทีโลหะพืชนะครับเป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะนะครับสามฟอร์มหลังสุดของทางด้านฝ่ายน้ำเงินน้องบิวนะครับก็มีชนะคะแนนเพชรพญาไทแสงมรกตที่เวทีจิตเมืองนนท์นะครับหลังจากนั้นนะครับก็แพ้คะแนนชมกเพชรตองขาวเชียงใหม่นะครับที่จังหวัดนครสวรรค์นะครับล่าสุดนะครับชนะคะแนนลูกนิมิตหนุ่มบางกระดีที่เวทีจิตเมืองนนท์สามฟอร์มหลังสุดก็ชนะสองสะดุดแพ้หนึ่งไฟครับเทียบกันที่สามฟอร์มสุดท้ายของทั้งคู่นะครับทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับจะดูดีกว่านะครับเพราะว่าสะดุดแพ้เพียงแค่ไฟเดียวนะครับคู่นี้ต้องบอกว่าต่างศึกต่างสายนะครับทางด้านฝ่ายแดงไก่ป่านะครับก็เดิมทีจะชกอยู่สายศึกเพชรยินดีนะครับส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็เจ้าของศึกนะครับเพราะว่าชกอยู่ที่ศึกจิตเมืองนนท์เป็นประจำอยู่แล้วนะครับทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับจะดูได้เปรียบเรื่องหน้าเสือนะครับเพราะว่าเป็นเจ้าบ้านส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับก็ถือว่ามาเป็นทีมเยือนนะครับส่วนสูงฝ่ายแดงสูงหนึ่งร้อยหกสิบเก้าส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้านะครับฝ่ายน้ำเงินจะดูสูงกว่าลอยกว่านะครับชกมวยนะครับทางด้านฝ่ายแดงชกมาหนึ่งร้อยส่วนฝ่ายน้ำเงินชกมาแปดสิบนะครับทางด้านฝ่ายฝ่ายแดงนะครับก็จะดูชกมาเยอะกว่านิดหน่อยนะครับน้ำหนักปล่อยๆนะครับทางด้านฝ่ายแดงนะครับประมาณหกสิบห้าส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับก็ประมาณ หกสิบสี่ถึงหกสิบห้า นะครับน้ำหนักปล่อยๆก็จะใกล้เคียงกันนะครับแต่วันนี้ผมชอบไปที่ความสูงความยาวนะครับบวกหน้าเสือบรรยากาศเสียงเชียร์ดีนะครับที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเพราะว่าเป็นมวยสายทีมงานคนจัดนะครับบรรยากาศหน้าเสือคนจัดเต็มมุมนะครับทำนิดทำหน่อยราคาไหลเร็วนะครับราคาวิ่งเร็วนะครับและวันนี้ดูได้สูงกว่าได้ลอยกว่าด้วยนะครับถึงแม้ว่าชื่อมวยกระดูกมวยจะมาที่หลังนะครับคู่นี้กระดูกมวยอยู่กับทางด้านฝ่ายแดงนะครับแต่ว่าสรีระส่วนสูงบวกหน้าเสือบรรยากาศนะครับอยู่กับทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับฟอร์มก็ดูดีกว่าด้วยนะครับวันนี้ชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับน้องบิวจิตเมืองนนท์น่าจะเอาชนะคะแนนผู้มาเยือนรุ่นพี่อย่างไก่ป่าพอวิเศษยิมนะครับไปได้แบบสนุกเลยนะครับคู่ที่สี่นะครับคู่เอกนำรายการของมวยดีวิถีไทยในสัปดาห์นี้ชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับน้องบิวจิตเมืองนนท์ครับ มาสรุปกันอีกหนึ่งครั้งนะครับสำหรับมวยชอบก่อนชกของมวยดีวิถีไทยในสัปดาห์นี้นะครับ คู่ที่หนึ่งนะครับชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับ วี ไอ พี สิทธิ์จ่าต้นการเตรียมตัวดูดีกว่านะครับถึงแม้ว่าจะสั้นกว่าน้ำหนักปล่อยๆเบากว่านะครับแต่ว่าการเตรียมตัวดูดีกว่าและหัวเรื่องหัวจิตหัวใจดูดวงโตกว่าครับส่วนคู่ที่สองนะครับชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับเพชรพยัคฆ์เสือก้าวมวยไทยเจ้าของแชมป์นะครับดูว่าน้ำหนักปล่อยๆดูหนักกว่านะครับชกมวยก็ชกมาเยอะกว่าด้วยนะครับวันนี้น่าจะป้องกันแชมป์ได้สำเร็จชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับเพชรพยัคฆ์เสือก้าวมวยไทยส่วนคู่ที่สามนะครับรองคู่เอกชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับหลานย่าแก้วต่อศิลาพลนะครับชกมวยมาเป็นร้อยเลยนะครับสถิติการชกมวยเยอะกว่านะครับเยอะกว่านะครับหลักเหลี่ยมฝีไม้ลายมือมวยก็ดูได้เปรียบนะครับแต่อาจจะเสียเปรียบช่วงนิดหน่อยนะครับแต่ว่าชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับหลานย่าแก้วต่อศิลาพลสถิติการชกมวยชกมาเยอะกว่าครับ ส่วนคู่ที่สี่คู่เอกนำรายการก็ยังชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับน้องบิวจิตเมืองนนท์นะครับดูว่าใหญ่ยาวกว่านะฮะเสือบรรยากาศเสียงเชียร์ก็ดูดีกว่านะครับเพราะว่าเป็นมวยสายคนจัดนะครับฟอร์มก็ดีกว่านิดๆด้วยนะครับชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับน้องบิวจิตเมืองนนท์ครับสุดท้ายนี้นะครับขอให้พี่น้องแฟนมวยทุกท่านนะครับมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์นะครับตลอดปีแล้วก็ตลอดไปเลยนะครับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ